ครับ สวัสดีครับ เอ่อ วันนี้ผมก็จะมาแชร์ สำหรับ คนที่ กำลังจะซื้อรถนะครับ มือใหม่ของการซื้อรถ เอ่อ เรื่องประกันก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเช่นกันนะครับ อย่างอันนี้ของผมใช้บริการของโตเกียวมารีนนะครับ ก็อันนี้เป็นเอกสารเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก็ ประกันรถยนต์ต่อปีประมาณ เท่าไหร่อ่ะ อืม เกือบเกือบสองหมื่นนะครับ ถ้าจำไม่ผิด ทีนี้เอกสารที่เขาให้เรามาก็จะมี ใบรับรองการรับประกันนะครับ ตัวนั้น แล้วก็ตัวนี้เป็นคู่มือ กรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์นะครับ ก็จะมีสารบัญต่างๆนะครับ มีการยกเว้นทั่วไป การเพิ่มเบี้ยประกัน เมื่อประวัติดีประวัติไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ อยู่ในนี้ทั้งหมด อัตราการคืนเบี้ยนะครับ ก็ ก็จะอยู่ภายในเล่มนี้นะครับ ก็ต้องหาเวลามานั่งอ่านสักนิดหนึ่งนะครับ เกิดเกิดเหตุอะไรขึ้นแล้วก็ จะได้มีความรู้ จะได้ติดต่อ เอ่อ ผู้เกี่ยวข้องได้นะครับ ก็เป็นบางส่วนที่ ได้จากประกันมานะครับ ในนี้ก็จะมีสติกเกอร์ มีเบอร์โทรให้แปะหน้ารถนะครับ เผื่อเวลาเกิดอุบัติเหตุเขาก็จะ ได้มาดูเบอร์โทรตรงนี้ แล้วก็โทร หรือถ้าเราไม่ได้เป็นอะไรเราก็ สามารถโทร แจ้งตรงนี้ได้เลยนะครับ นอกจากนั้นแล้วเอกสารที่ประกันให้มา ก็ต้องนำไป จัดทำพรบด้วยนะครับ ชำระภาษีประจำปี ถ้าไม่มีประกันตัวนี้ เขาจะไม่ให้ทำพรบครับ เป็นขั้นตอนของเขานะครับ ส่วนอันนี้ที่ผมใช้บริการคือเป็นประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ใช้มาประมาณสองปีแล้วนะครับ เริ่มตั้งแต่ปี สองพัน เท่าไหร่ สองพันห้าร้อย หกสิบ ครับ ประมาณนั้นครับ โอเคครับ ผมก็มีเรื่องมาแนะนำเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ